สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันที่ ผอ.น้อยลงคลิปนะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการ และเด็กแรกเกิด ค่ะ เงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 นะจ๊ะ ไปอัปเดตสมุดบัญชีกันนะจ๊ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับตามช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะคะ ความพิการ ความพิการอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปยังรับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 800 บาทนะจ๊ะ เด็กแรกเกิดจากแรกเกิดถึง 6 ปี 6 ขวบค่ะ ก็ 600 บาทนะคะ ยังคงรับที่ 600 บาทค่ะ ก็หลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามานะคะว่า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการและเด็กแรกเกิดในเดือนสิงหาคม 2568 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนนะคะ โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ นะคะ เดือนสิงหาคม 2568 ซึ่งวันที่ 10 ตรงกับวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ เงินเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 สำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกแล้วเงินไม่เข้าบัญชีค่ะ ก็ทัก ผอ.น้อยเข้ามานะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ เบี้ยยังชีพความพิการเช่นเดียวกันนะคะ กรณีที่เงินไม่เข้าบัญชีเป็นเพราะสาเหตุอะไรค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเอกตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ